สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงรู้รักพลังงานโดยปตท.สผ.ในวันนี้นะครับหมอก็พาท่านผู้ชมมาไกลมากๆซึ่งที่นี่เนี่ยอากาศดีมากๆเลยครับท่านผู้ชมและข้างหลังหมอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นกังหันลมนะครับแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าหมอกพาท่านผู้ชมมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะว่าหมอกพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดป่าอัมพวันจังหวัดชลบุรีครับซึ่งกังหันลมตัวนี้เนี่ยเป็นกังหันลมที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เอาเป็นว่าหมอกพาท่านผู้ชมมารู้จักผู้ที่คิดค้นและก็ต่อยอดเจ้ากังหันลมตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ อยากทราบว่าพี่บรรจงพัฒนาต่อยอดกังหันลมตัวนี้เนี่ยมาได้ยังไงครับ
ผมมาช่วยที่วัดพัฒนาไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับผม
ไฟที่ได้ก็เก็บไปไว้ในแบตเตอรี่
ครับ
ถึงเวลาตอนกลางคืนก็เอาไฟตรงนี้เอามาใช้ในระบบแสงสว่างภายในวัด
พี่บรรจงครับหมอกอยากทราบว่าโดยเฉลี่ยแล้วกังหันลมใบพัดเนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้ต่อเดือนต่อวันเท่าไหร่ครับ
ถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ
สามสี่ตัวรวมกันเนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าคิดเป็น ตัวเงินเนี่ย
ครับ
สามารถประหยัดได้เดือนละสี่ห้าถึงสี่ห้าพันบาท
เมื่อกี้พี่บรรจงบอกว่าอยากจะพาหมอกไปดูที่บ้านใช่ไหมครับว่าวิธีการผลิตตัวนี้เนี่ยเป็นยังไง
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกัน
โอเคครับ งั้นไปดูดีกว่าครับว่าวิธีการผลิตกังหันลมตัวนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุจากอะไรบ้างตามหมอกไปเลยครับ และตอนนี้นะครับหมอกก็ได้มาอยู่กับที่บ้านพี่บรรจงแล้วนะครับอยากให้พี่บรรจงอธิบายหน่อยครับว่าเจ้าใบพัดเนี่ยทำมาจากอะไรครับวัสดุของมัน
ก็คือไม้
ครับ
เอาไม้ที่ อะไรก็ได้ที่ โดนแดดโดนฝนไม่บิดไม่งอเอามาถากขึ้นรูป
ราคาของเจ้าไอใบเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ไม้นี่ตกชิ้นละร้อยกว่าบาท
นอกจากใบพัดแล้วเนี่ยยังมีอุปกรณ์อะไรที่สำคัญอีกไหมครับ
อ่ะมีโครงเหล็กมีใบพัดแล้วก็มีแม่เหล็กกับขดลวด
โอเคงั้นพาหมอกไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทีนี้เราอยากรู้ว่าการทำงานของใบพัดเนี่ยมีขั้นตอนอะไรกันบ้างที่หมอกถืออยู่นี่อะไร
คือขดลวด
ขดลวด
นี่คือแม่เหล็ก
แม่เหล็ก
สนามแม่เหล็กตัดขดลวดหรือขดลวดตัดสนามแม่เหล็กก็จะได้ไฟฟ้าออกมา
อ่ะฮะ ใช่ ก็จะเกิดพลังงานไฟฟ้า
ครับที่ตัวสำเร็จก็คือนี่คือแม่เหล็กแผ่นนี้ก็คือแผ่นขดลวดก็คือแผ่นนี้อ่าที่คุณหมอกถืออยู่นี่แหละครับ
แผ่นขดลวด อ่าอันนี้ผมถามว่าได้มาได้ยังไงครับพี่บรรจง
handmade ทำด้วยมือก็ซื้อขดลวดมาเป็นขดๆแล้วเราก็มานั่งค่อยๆพันสัมพันธ์กับความเร็วลม
ครับผม ลวดทองแดง ครับผม
สัมพันธ์กับวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีเราถึงจะกำหนดได้ว่าต้องใช้ลวดเบอร์อะไรพันพันกี่รอบ
ครับ อ่า พอเราพันเสร็จปุ๊บเราก็มาวางไว้เรียงไว้ในนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ต่อวงจรข้างในให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้เรซินหล่อ
ต่อกัน อ่าทีนี้เรามาดูการทำงานของ ตัวขดลวดกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นแค่เบสิกนะครับ ดูนะครับ หลอดไฟ
ครับ พอเราเอาใบพัดลมมาใส่ที่นี่
ครับ
ลมมาหมุนหมุนหมุนก็จะได้ไฟฟ้าออกมาใช่ไหมครับ
นี่ไฟฟ้าติดเลยเห็นไหมครับ
ใช่ ตัวนี้ใช้กับน้ำก็ได้ ใช้กับลมก็ได้
ลมก็ได้
ดินน้ำลมไฟคือแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ครับผม
อยู่ที่ว่าเราจะใช้สองมือค้นคว้าได้ยังไง
โอเคครับผม วันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณพี่บรรจงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับที่ให้ความรู้ดีๆกับเรานะครับ วันนี้หมอกแล้วก็พี่บรรจงต้องลาไปก่อนนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับ ช่วงรู้รักพลังงานโดยปตทสผจะมีอะไรที่น่าสนใจดีๆอีกนั้นคอยติดตามชม สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ